อ,อ,รอ,อร่อยค่ะ very sweet you have to try หวานลูกหวานกินได้นะคะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กำลังจะพาตัวแสบนะคะขอบคุณค่ะไปเล่นนะคะไปเล่นซอกเลยน,นะคะชื่อว่าซิล l y s ซ u อ a เ e g r ก u ุ๊นะคะไป I'm yeah. not Do you want some? No. I'm mm. sure that way is the yummy snack. Yummy. That way is the yummy snack. Shall we turn back then? Shall we turn back that way? No, cause we need <laughs> to turn around the corner. Uh, we just need to turn around the corner. Go find mommy. นี่นะโ no, no, no. นโนโนเนี่นี่เด็กน,น้อยกินแบล็คบอร์รี่สดๆเลยนะคะเล็กซี่ you want one ดา่าเลยโน่แค่เก็อร่อยค่ะ very sweet you have to try หวานลูกหวานกินได้นะคะดิเล็กซี่เป็นอะไร Re like red. Like Thank you ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไม่ว่าจะอ่อนเนี่ย

เก็บลูกสีดำเก็บ black one แกี้